ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามโค้งสุดท้ายของนาไนนะคะนาไนเข้ามา3งวดซ้อนนะคะถ้าเข้างวดนี้จะเป็นงวดที่4โค้งสุดท้ายนะคะนาไนความฝันนะคะ กับเลขสูตรนะคะ โค้งสุดท้ายฝันหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ นาไนเพิ่นว่าออกคลิปแล้วมันจะไปหาปลา หาปลามาหยังมาขายบ่
หามากินนี่แหละครับหามากินแต่
ติมันสิไปหาปลามาขายไปแต่แต่งเมีย
บ่ เออ
โอ้ยได้ยินแตะข่าวว่า ผู้สาวโทรมาวุ่นๆพี่น้องโอ้คนโสด
เด้ คนโสดเนาะ
เป็นจังไดฝันดีบ่คือได้ยินข่าวว่าฝันดี
พอเรียกออกไปแล้วฝันดีอยู่เดือนนี้ว่าอยู่
ฝันว่าจังไดเว้าได้บ่
ฝันไอ้ ฝันว่ามีคนมานี่แหละมาเฮียนนี่มา
จ้า
คือมากินเลี้ยงคือยังมาฉลองหยังนี่แหละอยิน
อืม
คนหลายๆ
เลขที่หานี่เนี่ย
คนมาเต็มเลย
แม่นแม่นมาเฮียนนี่แหละคือยังมากินเลี้ยงมาฉลองหยังอยู่นี่แหละ
ที่ตัวเดียว
ได้หาข้าวหาน้ำเพิ่นกินบ่
ท่านได้หาอยู่แต่ว่าเห็นแต่คนมา
บ่
หลายๆจัก
เป็นคนบ้านเฮาบ่
ท่านได้เห็นบ่รู้ว่าคนทางใดแต่ว่าเห็นคนหลายไหม
คนเต็มบ้าน
แม่นคนเต็มบ้านมาเต็มบ้านแต่นี้ วันนี้ก็มีเต็มบ้านแล้วมีผู้ชายมา คนหนึ่ง
อา
คนเต็มบ้านล่ะ แล้วก็มีคนผู้ชายผู้ดำดอก
จ้า
ใส่สุดขาวยางมา
อืม
สุดขาวยางมากเลยว่า ได้เอาจกยางหมูในถุงเพิ่นนั่นล่ะเอาออกมาเป็นก้อนคือลูกแก้วนี่ล่ะ
จ้า
เพิ่นเรียกมาให้เบิ่งว่า เห็นเลขบ่เพิ่นว่าเพิ่นเอื้อนออกไปเบิ่ง มาเบิ่งเลขเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นเลยจกออกมาให้เบิ่ง
เลขหยังอยู่ในลูกแก้ว
ในลูกแก้วเลยเห็นเป็น15เห็นเลขบ่เพิ่นเลยว่า
อืม
เห็นอยู่เห็นตัวใดเลยว่า15เพิ่นว่าเพิ่นถามอยู่ เห็นตัวใดเห็น15เห็นตัวเดียวนี่ล่ะเพิ่นก็เลยหันหลังให้ไปเลย หายไปเลย
ต้องกลับ
แล้วเจ้าตีว่าจั่งใดลูกอยู่ในเงินเลขอยู่ในลูกแก้ว15ล่ะถ้าเจ้าตีเป็นเลขสามตัว
บ่ได้ จับตัวบ่เห็นเห็นสองตัวนี่เห็นตัวเดียวหนึ่ง
เอา
บ่ลูกแก้ว
เห็นแต่ 15ตัวเดียว
ลูกแก้วลูกแก้วที่เป็นศูนย์บางคนก็เนาะ
ลูกแก้วเด้ เนาะบ่เป็น 015บ่น่ะนาย
จะ บ่รู้คือกัน บ่รู้คือกันเห็นเพิ่นว่าเอามาให้เบิ่งเพิ่นว่าเห็นเลขบ่
อ๋อ อืมเลขความฝันเป็น
มาเบิ่งเลขแม่น
15เนาะ
เห็นแต่หนึ่งค่ะตัวสีแดงบ่นะ
แม่น แดงเหลืองเหลืองแดงนี่ล่ะ
นั่นแหละคนหลายๆเนี่ยนิยม
อ๋อแดงๆเหลือง
อืม
แดงแดง
เพิ่นเอามาให้เบิ่ง
แม่นเอามาให้เบิ่ง
แต่ว่า
บ้านเลขที่ก็หาซื่อๆแม่นอยู่นี่ไหมว่ามัน
บ้านเลขที่หารเป็น05แล้วเพราะว่าบ้านเลขที่5เฉยๆมันก็ 05 5ตัวเดียวก็นำหน้าด้วยเป็น0
หาตัวเดียว อันนี้หาตัวเดียว
หนึ่งหา
อันนี้เลขบ้าน
เพิ่นก็มาให้เบิ่งซ้ำมันล่ะ
หนึ่งรถ หนึ่งหาหนึ่งนี่กลับเท่านั้น
เลขบ้าน ฝันซ้ำนั่น
แม่น
วันดีแล้ว
ก็หายไปเลยก็ตื่นขึ้นมามันคือเขาคือเลขเจ้าของที่ลงไปปล่อยออกไปแท้15สิดอก
บัดนี้เลขสูตรเจ้าบางท่านอาจสิเห็นคลิปบางท่านอาจสิบ่เห็นเลขสูตรเจ้าตัวใดแน่เว้าย้ำอีกแน่โค้งสุดท้าย
เลขสูตร ที่ลงไปที่แรกอ่ะ541เลขสามตัวน่ะ
541แล้วก็
541แล้วก็515
515ปล่อยตั้งแต่ต่องวด
แม่น324
324มีส่ำนี้เด้อเนาะ
ครับแม่น
ตัวเน้นเน้นตัวใดฮะ
324เหรอครับที่ลงไว้
เน้น 324เลขสองตัวเราก็จะตัดให้ 41 15 24มีส่ำนี้เด้อเนาะ
ท้าย สองตัวก็ตัดแม่นตัดแม่น ครับแม่นไม่ทำนี่แหละ
แต่ว่าเลขฝันมี15หางเดียวเนาะ
ครับแม่นฝันได้15หางเดียว
มันก็ตรงกันกับเลขสูตรเนาะ
ยังมาตรงกันเข้ากันพอดีสนุก
อ๋อ มันเจ้าสิไปกินข้าวอยู่เขื่อนบ่มื้อนี้
อยู่เคียนสิไปเคียนกินข้าวเคียนมื้อนี้กินข้าวปลา
เป็นตาไปนำแต่บ่ได้ถ่ายคลิปสิไป <laughs> เนาะไปเล่นน้ำหาปลากินข้าวปลาไปย่างปลาอยู่เขื่อนเด้อพี่น้องเขื่อนลำปาวเฮานี่แม่นบ่
กินข้าวปลาครับ ครับ เดือนละเปล่านี่ครับ
FC มันก็เบิ่งทั่วประเทศไทยเนาะเพิ่นก็บ่รู้ว่าจะไปตึกไปว่านแหไสนะคะ ไปว่านแหเขื่อนนะคะ โค้งสุดท้ายของน้านายงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 เลขฝัน
16 เลยบ่1เมษา
1 เมษา
1เมษาเด้
เอาบ่ผิด 1 เมษายน
เด้ 1เมษา
2568 ขอโทษเด้อค่ะ เลขฝัน ผู้เฒ่าใส่สุดขาวเอาลูกแก้วมาให้เบิ่งเลขอยู่ในหันเพิ่นเห็น15หางเดียวนะคะ เลขบ้านหาตัวเดียวนนทิยาน้ำหนาเป็น05นะคะ เลขบ้านนะคะ คนเต็มบ้านนะคะเพิ่นบอกว่าแต่ว่าเลขสูตรเพิ่นปล่อยตั้งแต่ตองวดย้ำให้อีกรอบคือ541 515กับ524นะคะเฮา
324
324เฮาตัดแล้ว41 15 24นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขความฝันกับเลขบ้าน กับเลขสูตรนะคะ มันจะคล้ายๆกันคือ15กับ05นะคะ ส่วนตัวเจ้ามักตัวใดนี่นะนาย
มักสองที่เหรอครับมักสองที่
อ๋อมักแค่นั้นเจ้าก็มัก 24
ครับ สองที่เก่า
ซื้อสลากกินแบ่ง
ฝันได้กับมักสองที่เก่า
ใจเดียวมัก 24คือเก่าซื้อไว้ไปสลากกินแบ่ง
ครับ ครับ ซื้อแล้วครับ
ซื้อได้จักใบเป็นตาได้มีเงินแต่งเมียบ่
ได้อยู่ได้คู่หนึ่งอยู่ ตื่นต่อมาพอดีเขาจะมาเอาลอตเตอรี่มาให้พอดีผู้ใต้สุดขาวคือกันเลยตามฝันเลย
อืม
บ่
ครับ
เอ้า
ได้พอดีก็3 2 4เขาส่งพอดีเลย
แม่น้องระดาบ่แม่นเราสิถูกเลขติเราฝันว่าผู้ชายสุดขาวเอาลูกแก้วมาให้
ครับแม่น
แต่ว่าตอนจะซื้อสลากกินแบ่งผู้ชายสุดขาวมาซื้อรถมาขายลอตเตอรี่ให้
แม่นขี่มาพอดียามมื้อเช้าเขาจะเอามาพอดี
ตัวที่เจ้าซื้อไว้
มาหน้าบ้านเลยแม่นตัวที่ซื้อตัวที่ลงไว้แม่น
324
ซื้อไว้ 324เลย
อืม
แม่นครับ
ซื้อไว้แล้วมันจังแม่นว่าฝันว่าเพิ่นเอาแก้วมาให้
ฮะบ่ทันซื้อตอนฝันทันซื้อ
บ่
ตอนฝันอยู่ทันได้ซื้อดิ ยามมื้อเช้าพอดีฝันแล้วยามมื้อเช้าเพิ่นก็มาขายลอตเตอรี่พอดีเพิ่นก็มาพอดี
ฝันดีให้เนาะ
แม่นยามมื้อเช้าก็มาพอดีเลยเอาลอตเตอรี่ไว้
ขอให้ฝันเป็นจริงเด้อนะนายเอ้ยสิมาตูดเอาดอก
ยังว่าให้เขาแน่เถอะ
<laughs> สิมาตูดกินดอก
งวดนี้เขาแน่ FC ได้ ดังปังไปนำกัน
เพิ่นเน้นเจ้าเน้น324แม่นบ่
ครับ
อุ้ยมันก็สิซื้อได้เด้เพราะมันเลขดังเนาะ
แล้วแต่แม่นแล้วแต่ FC ก็เพิ่นมักตัวใดก็ซื้อเอาดอกรถ
ของงวดที่แล้วก็ถือ
เพิ่น
เลขแม่นที่ลงให้แม่น
โต๊ดเนาะงวดที่แล้วก็เข้าโต๊ดพี่น้องเลย
มักหาหนึ่งก็ซื้อได้ครับได้เบิด
งวดที่ผ่านมาของน้าในของ
งวดที่แล้วเขาตัวเน้นเนาะแต่เนาะ
ครับแม่นงวดที่แล้วเขา
เขาต้นเน้นแต่ว่าเขาเลขโต๊ด
โต๊ด
เพิ่นเน้น653มันออก6
ออก563
ออก563งวดที่แล้วเด้อพี่น้อง งวดที่แล้วเขา56 653นะคะ เขา3ตัวโต้เลขน้าในเขา3งวดซ้อนแล้วนะคะ แต่ว่างวดนี้เพิ่น
สามงวดแล้วเด้งวดที่สี่แล้วเด้
ถ้าเข้างวดนี้จะเป็นงวดที่4นะคะงวดนี้เพิ่นเน้น324 นะคะซื้อไว้แล้ว
จะเป็นไม้กายสองเลยมันบ่
นะคะ เลขฝัน0 05เลขบ้านเลขฝัน15นะคะก็มาตรงกันกับเลขสูตรเลขสูตรกับ15คือกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
เอ้ฝรั่งคือบ่ขึ้นไป
เพิ่นว่าเพิ่นจะเว้าคลิปแล้วเพิ่นจะไปว่านแหหาปลาเขื่อนนะคะ จะไปย่างปลาอยู่เขื่อนเด้อพี่น้องนะคะ เพิ่นเว้าคลิปแล้วเพิ่นจะไปเลยนะคะ คลิปหน้าในจะมีซ้ำนี่นะคะ คลิปแรกคลิปโค้งสุดท้ายเลขสูตรปล่อยครั้งเดียวจบ แต่ว่าเลขความฝันกับ15คือกันนะคะ เลขบ้าน05นะคะงวดที่ผ่านมาเข้า3ตัวโต๊ดเข้ามา3งวดถ้าเข้างวดนี้จะเป็นงวดที่4นะคะ อ้าวขอบคุณน้านายหลายๆเด้อที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของน้านายนะคะ ผู้ใดสิไปนั่นหาปลาไปจักคน
เรากำลังจะไปหาปลาพี่น้อง
บ่เขาเจ้าจ่ายน้ำค่าน้ำมันซอยกันบ่
แม่น
เอาน้ำมันซอยกัน
ให้โชคดีให้ได้โทรศัพท์ใหม่เด้อใช้แบบกดอยู่มันบ่ได้
ยังว่า กดอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
แต่ว่าเบอร์โทรไม่ได้เปลี่ยนเนาะ
ยังได้เปลี่ยนอยู่
ถึงเลขงวดนี้บ่เนาะ
เออเลขมันนี่ล่ะ
<laughs>
เอามาหลายๆเด้อป้านะ
อ้าวให้ FC โชคดีกับแนวทางของน้านายเด้อ